อ่าค้าขายอะไรนะ
รถมือสอง
บอกเขาที่ซื้อได้ที่ไหนบอกเขา
เต็นท์อยู่หนองจอก
หนองจอกชื่อเต็นท์อะไร
เพ้งหนึ่งศูนย์หนึ่ง
เพ้งหนึ่งศูนย์หนึ่ง
ครับ
รถราคาถูกใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ไม่มีย้อมแมว
เออย้อมแมวลำบากต้องจับแมวมาย้อมสีมันข่วนหน้าครับ
เขาพี่ต่ายพี่ต่ายใจอันหนึ่งเขาเป็นคนคิดดีเป็นคนทำดีเป็นคนเอื้อเฟื้อ กับเพื่อนๆพี่ๆรุ่นพี่รุ่นน้อง เขาเป็นคนซื่อคนตรงด้วยขณะเขาขายรถมือสองเขายังไม่ไม่ ขายไม่มีย้อมแมว
ชื่อเต้นอะไรนะเต้นอะไร
เพ้งหนึ่งศูนย์หนึ่งครับ
ผมจะขายรถเบนซ์แต่มันขายไม่ได้ไง
ทำไม
ไม่ใช่รถผมรถข้างบ้านเขาสวย
เพ้งหนึ่งศูนย์หนึ่งสุดยอดไม่มีย้อมแมวของเราคุณภาพล้วนๆเราเช็ครอบคันรับรองท่านใช้แล้วจะคุ้มค่าให้มาที่เพ้งหนึ่งศูนย์หนึ่ง
รถที่ไหนรู้เปล่า
ที่ไหน
ซื้อมาจากเพ้งหนึ่งศูนย์หนึ่ง
นี่
เพ้งหนึ่งศูนย์หนึ่งรถบ้านแท้ต้องเพ้งหนึ่งศูนย์หนึ่ง
สวัสดีครับผมพันธุ์ผู้แตกนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะฮะ เพ้งหนึ่งศูนย์หนึ่งรถดีฟรีดาวจัดไปเลยครับผมรับรองสุดยอดครับเพ้งหนึ่งศูนย์หนึ่ง
ก็โอเคนะ สนุกสนานดีดีได้ทำนี้ก็ดีแล้วนะ ไปขายรถมือสองต่อเถอะ